ล่าสุด เปิดการ์ตูนหมาให้หมาเบิ่งแล้ว เปิดการ์ตูนหมาให้หมาเบิ่ง อันนี้ก็ชื่อน้องกะทินะคะ มาอยู่บ้านนี้ได้วันที่ 2 แล้ว เปิดหนังการ์ตูนให้หมาเบิ่ง การ์ตูนหมา มันสิเบิ่งบ่นี่
มันดู
โอ้ย เบิ่งเสย กะทิ กะทิ
แม่อย่าไปกัดค่ะ
กะทิ กะทิ กะทิ